สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาคมอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้พามาชมเจ้า Civic เอฟ ซี นะครับ รุ่นยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าราคาตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ กู้เต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ย สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ หรือลูกค้าเลือกผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมเบาะหนังแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรถรอบคันกันเลยนะครับ ครับ รถทุกคันของโชว์รูมเรานะครับ ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการแล้วนะครับ ตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการนะครับ จะมีระบบ ตรวจเช็คระบบเครื่อง ระบบเกียร์นะครับ ระบบช่วงล่างนะครับ ลูกค้าตรวจเช็ครอบคันเลยนะครับ จากช่าง Honda ของเราเองนะครับ รถทุกคันนะครับ ผ่านการ คิว ซี มาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ขายผ่านโชว์รูม Honda Used Car นะครับ ผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหา เอฟ ซี อยู่นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ภายในมาพร้อมเบาะหนังแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ลูกค้าครับตัวนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นตัว C นะครับ รองรับน้ำมันนะครับ เป็นตัว เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ รุ่นนี้แต่งสวยมากครับ ถ้าลูกค้าชอบแต่งนะครับ แนะนำเลยครับ เอฟ ซี Civic เอฟ ซี แต่งสวยครับ ครับ เดี๋ยวพามาชมตัวห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในกว้างนะครับ ใส่ของได้เยอะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะครับ ตัวเบาะหนังแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในถือว่าสะอาดเลยนะครับ ลูกค้า ครับเดี๋ยวพามาชมด้านหน้าหน่อยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมระบบ push start แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถสตาร์ทจากกุญแจได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ระบบออปชั่นถือว่าครบมากเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมพวก ระบบเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าแล้ว Econ Mode พวกนี้ครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออ โทรศัพท์ได้นะครับ หน้าจอสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ใครมองหา เอฟ ซี อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ ครับชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยมากนะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้งานนะครับรถนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันเลยนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลย แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับ ครับยังไงเดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ Summit Honda Used Car ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ